โอเคพี่เล็กสวัสดีพี่ เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้โห จบChevrolet Cruze เงินสดออกไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม แหมรถสวยจัด พี่เล็กเรานะครับมาดู2วันนะฮะวันแรกมาดูชอบนะครับแล้วก็จองไว้นะครับตอนแรกเขาบอกว่าพี่ขอวางเงินจองได้ไหมเราบอกไม่เป็นไรเราใจอยู่แล้วนะครับพี่ไม่ต้องจองพี่ชอบเข้ามาดูเลย
เรา ตามสบายตามใจลูกค้าเลยครับ
ได้ครับผม แล้วมีอะไรฝากลูกค้าไหมครับ
<laughs>
ดูเขิน
เขิน พูดไม่ออก
เดี๋ยวนั้นก็ดีอ่ะเดี๋ยวดูรถให้พี่เขาหน่อยส่งรถหน่อยไป โอ้โหเรามีหลายคันน้องตูน รอส่งไอ้พี่ปีใหม่นี้นะครับ แหมใช้ด้วยมีความสุขฮะลูกค้าเราPP Auto Car จัดให้นะ โอ้โห สวยงามพระราม8พระราม9ครับแต่ตอนนี้พระราม2อย่าไปนะรถติดนะ เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหChevrolet Cruzeของเรานะครับ ใช้ได้มีความสุขครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ